เอาเสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง ช่างเสือ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ บรรยากาศดีมากวันนี้ครึ้มทั้งวัน เดี๋ยวตก เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอยู่นี่เลยครับ วันนี้พาเจ้าซุปเปอร์เกรด มาเช็ค ระบบเบรกครับ เนื่องจากว่า เบรกลากล้อครับ สองคาน คานที่สองลากล้อ นี่มันอะไรเนี่ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ยมันใช้ได้เฉยเลย ช่างเสือนี่คืออะไรช่างเสือ รู้ไหม เนี่ย
ใช้ใช้ใช้ จี พี เอส ทำไหม
ฮะ
หรืออะไร
ไม่ใช่ เนี่ยกดได้เนี่ยเห็นไหม
นี่
กดเช็คอะไรเนี่ยเนี่ย
โอเค
ระดับอะไร ระดับอะไรเนี่ย fuel อะไรนี่น้ำมันอะไร ใส่ timing warning อันนี้ low นี่น้อย
อืม
นี่มันน้อยเช็คอะไรฮะ เนี่ยเรากดไว้กดเช็คได้
อืม
ครับ เออผมก็งง
ครับอ่านอังกฤษเอากับไปเอานะครับ
ฮะ
อ่านอังกฤษเอากับไปเอา
ผมผมไม่รู้อ่านถูกหรือผิดแล้ว มันคืออะไรใครรู้บอกบอกหน่อยดิ ตัวนี้ท่อพักน้ำ ปัดน้ำฝน เอ้าตัวนี้ เอ้า ตัวนี้ใช่หม้อพักหม้อน้ำไหมเนี่ย หม้อพักหม้อน้ำปกติผมเติมแต่อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยอยู่หลังหัวเก๋งตรงนี้ไหม นี่นี่นี่มันมีอยู่ใต้นี่แหละหม้อพักหม้อน้ำอ่ะ หรือว่ามันมีสองจุด มันมีตรงนี้ด้วยบ่ นี่ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ เพราะว่าไม่เคยมี รถสิบสองล้อมาก่อน เพิ่งมีคันนี้คันแรกแหละ นู่ เอาแล้วกูโดนแล้ว โดนด่า <laughs> ตอนนี้ให้ช่างเสือตั้งคลาสให้อยู่ครับ ตั้งคลัตตั้งคลัต คลัตมันต่ำ มันเข้าเกียร์ไปมันดังกรืด ได้แล้วบ่ เดี๋ยวจะได้ให้จานโอลองดูระบบเบรก ว่ามันลากล้อไหม ถ้ามันลากจะให้เกียร์ตั้งให้มันห่างหน่อย ไอไอสองคานหลังอะ เพาโบกี้นี่เดี๋ยวว่างๆมาเช็คดูเนาะ ลองแผ่นชิมได้ใช่ไหม
มันมันปั๊บปั๊บให้มันพร้อมมันตึงได้ครับ
ปรับได้ใช่ไหม
ครับถ้าสมมติมันหลวมมากมันมีแผ่นแต่ปั๊บให้ชิดให้มันเลื่อน
อ๋อ
ต้องคลายข้างบนมาหน่อย
หมดเลยครับ
ลองไปเจอคัดเครื่องฟรีเอามือเอามือกดเครื่องฟรี คือมาโค้งเลย
นี่แค่ลองตัวนี้เนาะ
ไปเลยลงเสร็จก็ไปเลยเราขึ้นลง
เพื่อมันลื่นไม่ลื่นเนาะที่ชาร์จของใคร
โอ้โหอยู่แล้ว
อันไหน
นี่ทั้งชุดอยู่แล้วโอ้โหอยู่
อ๋อ
เออนั่งยังมีสองโซ่
เออ ไม่บอกให้เข้าใจแล้วผมก็ถอดเอาของผมไป
ถอดเอามาหมดแล้วเด้อ
ถอดแต่สายไปเองซวย
เลยไม่ดีสอดนะพี่เจ๊
นั้นลืมไว้รีสอร์ทที่ไหนนะ ตอนเราไปซื้ออะไรนะ
ไอ้พวกเสือเนี่ย
ฮะ
เสือน่ะ
ลืมปิดกระจังหน้า
อืม
หืม ขึ้นเลย เอาไม่อยู่หรอก ไม้รองล้อ เสียงโหดมากครับ เดี๋ยวรออยู่หน้าร้านนี่แหละ ปั่นล้มอีกแล้วอุ้ยดอก ถ้าถ้าตัดท่อสั้นเนี่ยน่าจะหอนดีนะ ท่อมันยาวเกินตัวเอสอ่ะ ถ้าทำให้มันสั้นหน่อยมันจะหอนดีกว่านี้อยู่ เนี่ย
พอเวลาคน ลงมือหมดก็จับมาเลย
อ่า
เรียงเรียงยัดยาง
ยังเช็คยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ครับ เหลือระบบลมนี่แหละ ต้องทำระบบลมให้มัน มันเปี้ยหน่อย ยังยัง ยังไม่เต็ม เออไม่ดังแล้ว โอ้ โอ้ ดังอะไรเมื่อกี้ เอาลองดูตรงนี้แหละ ลากอยู่ลากอยู่ ลาก ถอยหน่อยดิ ลาก เดี๋ยวหน้า มันยังลากอยู่เดี๋ยวให้แกคลายนี่ให้หน่อย หายังเสือ
แน่มันมันมันอยู่มันอยู่แต่ลอย
ยังเสือ คลายให้หน่อยวะ
ขายขายไม่ได้เบรกเดี๋ยวต้องไล่แป๊บใหม่ครับมันอยู่มันอยู่ก่อนเขาเลย
ฮะ
มันมันอยู่ก่อนก่อนเขา
ไหน
นี่เลย
หมายถึงว่า
ครับเบรกมันจับดีแล้วมันมันอยู่ก่อนเขาเขาเลย
นี่
ครับ ถ้าถ้าเบรกอย่างนี้มันต้องไปไล่แป๊บอยู่ก่อนเขาจะมาอยู่รอหลังมั้ง
เหรอ
ครับจับว่าเดี๋ยวนอนดูแป๊บ
ถ้าเราคลายเบรกภาพเบรกไม่ได้ปะ
เขาเขาขายเขาขายเยอะเลยครับ
ฮะ
เขาขายแล้วผมตั้งคืน
เหรอ
ครับถ้าขายไปเดี๋ยวเดี๋ยวลูกยางจะรั่วครับ
อ๋อ
ครับ
นี่มันก็ลากล้อเหมือนเดิมมาดิ
ถ้าถ้าเหยียบแรงมันจะลากครับไปไปเดี๋ยวมัน
อยู่ดีไหม อยู่ดีกว่าเดิม ถอยดิถอยเบรกใหม่ดิ ต้องต้องไล่แป๊บใหม่เหรอ
ครับ ต้องนอนแป๊บหนึ่ง
อุดเลยได้ไหม ฮะ ไม่ใช้เลย
เออต้องต้องใช่เลย
ฮะ
ต้องใช่เลย
โอ้อย่างนี้มันก็หมดยางเร็วดิ เนี่ยมันยางผมหมดเพราะไอ้เบรกนี่แหละ มันเบรกลากล้อไหมบางทีเบรกเนี่ยอย่างโดนเนี่ย มันลื่นเลยนะครูกเลยนะ มันหมดยางไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันหมดยางกับกับลากนี่แหละ เห็นไหมดีอยู่
แต่ถ้าตามถ้าว่างต้องมาไล่แป๊บใหม่ครับบางทีตั้งเขาตอดแป๊บมันไม่ได้ถอย
นี่
มันมันเดินตอนหนึ่งต่อตอนสองนะครับ
อ่า
สำคัญครับ เพราะว่าเบรกพวกนี้มันจะมีหมดลมลูกหนึ่งจะยิงแค่ล้อหลังล้อเดียวเลย
อ๋อ นะ
ครับลูกเล็ก
อืม ไปเลย
ไม่ต้องรถนะครับเบรกไม่รถก็โอเค
ฮะ
ไม่ต้องรถครับ
นี่ นึบกว่าเดิมป่ะ โอ้เข้าไปทำไมนะ เกียร์เป็นคาร์ดเป็นไง สูงไหม พอดีป่ะ
ลูกยางมันมันรั่วตรงตัวมันใหญ่มันขาดครับมันยาว
อ๋อลูกยางมันรั่วรั่วแต่รั่วไม่แรงแล้วมั้งเนาะ
ครับผมว่าเหยียบเหยียบเหยียบมันก็ออกนะครับแบบนี้
เหรอ
แต่ว่าเขาเขาแปลงมาหมดลงก็เป็นของอีซู
ฮะ
หมดลงก็เป็นของอีซูหมดลมเบรกไป
หมอลมนะ ของอะไร
ของอีซู
อีซูป่ะ ทั้งถังเลยป่ะ อ๋อ ผมไม่อยากให้ล้อนี้มันอยู่นะ เนี่ย ไอ้สองคานเนี่ย ไอ้คานหลังเนี่ย อู้มืดตึ๊บเลยดูฝนนะ มืดตึ๊บตื้อ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ไปย้ายรถกลับบ้านครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกท่าน ลาทุกท่านเท่านี้ก่อนสวัสดีครับผม